คำว่าเพ่งโทษ การเพ่งโทษผู้อื่นนั้นคือเหตุ และมีทุกข์เป็นผล การพิจารณาตัวเองคือจิตดูจิตของตนเป็นมรรค มีนิโรธคือความดับทุกข์เป็นผล ประเด็นของประโยคนี้คือคำว่าเพ่งโทษนะคะ แม่ครูคิดว่าพวกเราไม่ค่อยได้ยินมาก่อน แต่มาได้ยินในการสวดมนต์ในหนังสือสวดมนต์ของครูเตสวนทุ่งทองเรา ซึ่งนะคะแม่ครูจะบอกว่าปกติเรามีอาการเพ่งโทษอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมคะคุณส้มเราไม่เคยได้ยินใช่ไหมเพิ่งมาได้ยินแต่จริงๆแล้วอาการเพ่งโทษนี่อยู่กับเรามาตลอดเวลาเลย เป็นอยู่ตลอดเป็นมานาน เป็นจนชิน หลายคนใช้คำพูดว่าคิดลบนะคะแต่คำว่าคิดลบมันเกิดขึ้นได้กับทั้งตัวเอง ทั้งคนอื่น ทั้งสิ่งแวดล้อม เช่น คิดว่าตัวเองทำไมถึงไม่กล้าทำไมตัวเองถึงไม่เก่งทำไมตัวเองถึงไม่มั่นใจทำไมตัวเองถึงเป็นคนแย่อย่างนี้ทำไมครอบครัวเราถึงเป็นอย่างนี้ทำไมชีวิตเราถึงเป็นอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าคิดลบนะคะ แต่การเพ่งโทษนั้น มันไม่ใช่การคิดลบแบบนั้น เป็นการมองในอีกมุมหนึ่งอยู่ในสโลกธรรมนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเรารู้เท่าทันมัน แล้วเราสามารถแยกมันได้ ในสิ่งที่มันเกิดกับเราตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเราจับมันออกมาดูได้นะ แยกมันออกมาจากความคิดมวลรวมนะคะ แยกข้อนี้คำนี้คำเดียวออกมาได้นะคะ เราจะสามารถเอามันออกไปได้ แต่ถ้ามันไม่สามารถแยกออกจากเพื่อนได้ มันจะเอาออกไปไม่ได้ มันจะกลายเป็นความคิดลบมวลใหญ่มหาศาลอยู่ในหัวเรา การเพ่งโทษจะเกิดขึ้นเมื่อใด การเพ่งโทษจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ใดๆที่เราไม่ถูกใจ เช่น มีคนขับรถปาดหน้าเรา เราจะเพ่งโทษเขาทันทีว่า คนนี้เป็นคนนิสัยไม่ดีทำไมถึงทำอย่างนี้ ทั้งๆที่เขาอาจจะเป็นตำรวจนักสืบหรืออะไรที่ตามจับโจรหรือจะเป็นคนที่กำลังจะวิ่งไปช่วยเหลือคนหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเราไม่รู้ความจริง เพ่งโทษเกิดขึ้นตลอดเวลา แม้แต่แม่ครูนะคะ วันหนึ่งเข้ามาในบ้าน เห็นประตูเปิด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 ทุกช่องเลย ตายแล้วลูกเราออกไปนอกบ้านไม่ยอมปิดบ้านเลย เพ่งโทษลูกนะคะ โอ้ยออกไปได้ยังไง เดี๋ยวเขาก็เคอร์ฟิวเดี๋ยวตำรวจจับจะทำยังไง เนี่ยเป็นนะตัวเองเลยนะ ไม่ใช่ไม่เกิดนะคะ เกิดเสมอ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพ่ง เพ่งโทษผู้อื่นนั้นคือเหตุมันมีเหตุคือการเพ่งโทษและมีทุกข์เป็นผลโอ้ยทุกข์ตายแล้วถ้าตำรวจจับถ้าเคอร์ฟิวถ้ามาไม่ทันถ้าเป็นเหมือนในข่าวขับรถเร็วจนรถชนเพราะว่ากลัวเคอร์ฟิวมีบางคนสูญเสียลูกเพราะเคอร์ฟิวเพราะว่าลูกออกจากบ้านตอนกลางคืนนะรัฐบาลห้ามไม่ให้ออกก็ยังออกนะคะออกไปหาเพื่อนไปกินข้าวกินเหล้ากับเพื่อนนี่เขาเรียกว่าการเพ่งโทษแต่อันนั้นเขาเกิดแล้วแต่แม่ครูน่ะมันยังไม่ได้เกิด แต่แม่ครูเป็น สรุปทำข้อนี้เป็นประจำเป็นเสมอ เป็นกับทุกคนค่ะยืนยันแต่นะคะพอ ประตูเปิดประตูบ้านนี้ก็เปิดประตูออฟฟิศก็เปิดตายละ ทำไมออกไปแล้วก็ไม่ปิดบ้านอะไรเลยเป็นห่วงลูกนี่อันดับหนึ่งอันดับสองเป็นห่วงบ้าน โอ้ถ้าเกิดว่าเป็นใครนอนหลับอยู่ข้างในนี้หรือมีใครมาหรือคนนอนพักผ่อนหรืออะไรอยู่แล้วโจรเดินเข้ามาแล้วก็ จัดการทีเดียวก็คงจะเสร็จ คิด ให้โทษเขาไปแล้ว ใช่ไหมคะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลย ไม่มีใครออกไปข้างนอกนะคะมีแต่ลูกน้องที่กลับไปแล้วแล้วก็ ยังไม่มีใครไปปิดประตูล็อกประตูแล้วลูกชายก็ชอบเปิดประตูไว้แล้วตัวเองเขาก็เข้าห้องน้ำ เป็นปกติของเขา แต่ขณะที่เราเพ่งโทษและเกิดทุกข์นั้นเราเกิดความวิตกกังวลแล้วคิดไปเองจนถึงนู่นจนถึงเคอร์ฟิวจนถึงตำรวจจับจนถึงไปหมดเลยกระบวนการครบสมบูรณ์จบในการคิดนั้น เสร็จแล้วพอมาได้ยินเสียงวิทยุดังอยู่ในห้องน้ำชอบเอาโทรศัพท์เข้าไปฟังในห้องน้ำค่ะลูกชาย โอ้ ค่อยคลายออกไป แต่ในขณะที่เราเพ่งโทษ นะคะเพ่งโทษให้โทษเลยว่าเป็นคนนี้ทำ เราก็มารู้ทีหลังว่าอ๋อ นะเมื่อกี้ ป้าเปิดประตูป้ากำลังจะมาปิดป้าเดินไปเอานั้นป้าไปเอานี้อ๋อมันไม่เกี่ยวกับลูกเราเลย เห็นไหมคะ เคยมีไหมคะที่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเปลี่ยนไปที่เราคิดว่ามันไม่ดีหรอกเรื่องนี้เกิดขึ้นเราก็ไปเพ่งโทษเขาละ ว่าต้องเป็นเธอแน่ๆเลยที่ทำแบบนี้ ต้องเป็นเธอแน่ๆเลยที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เลย อาจจะไม่เกี่ยวข้องใดๆกับคนที่เราเพ่งโทษเลย เพ่งโทษสามีใช่ไหมน้องนา เพ่งโทษคนโน้นคนนี้ นะคะ มันคือเหตุของทุกข์ การเพ่งโทษแต่มันเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดขึ้นได้ทั้งวัน นะคะวันนี้ถ้าเกิดเรานึกได้ พอเห็นปุ๊บ จับมันก่อนเลยค่ะ สตินะคะต้องมีสติที่แข็งกล้ามากนะ คะ จับไว้ก่อนเลย อย่าพึ่ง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 เพ่งโทษเขาหา คำตอบก่อนว่าคืออะไรบางทีอาจตัวเองด้วยซ้ำค่ะลืมตัวเองทำแล้วลืมใครเอามาวางไว้ตรงนี้ชนล้ม กลายเป็นเพ่งโทษลูกหลานคนอื่นแต่ตัวเองนั่นแหละลืม มันเกิดขึ้นตลอดเวลา นะคะสิ่งนี้แหละค่ะที่แม่ครูอยากจะบอกว่าวันนี้ลองมานั่งพิจารณาความคิดตัวเองนะคะแต่ละวันแต่ละวันตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเนี่ยตื่นเช้ามา เจ็บคอโอ้ยเป็นเพราะเมื่อวานนี้คนนั้นแหละ พี่หนอมนี่แหละมาทำให้ฝุ่นเต็มไปหมดเลยทำให้เราเนี่ยเจ็บคอ หารู้ไหม <laughs> หารู้ไหมไม่ใช่เลยไม่ได้อยู่ใกล้ฝุ่นเลย นะ <laughs> ยกตัวอย่างใกล้ตัวมากเลยนะพี่จุ๋มหัวเราะอ่าฮะ ไม่ มันเรื่องเล็กน้อยเนาะเรื่องแบบนี้แต่ว่าพอมันเกิดขึ้นบ่อยๆบ่อยๆมันจะสะสมค่ะมันจะสะสมสิ่งหนึ่งนะคะที่ทางกายภาพของเราก็คือ เขาเรียกว่าการ มันจะมีฮอร์โมนหลั่งใช่ไหมคะ ฮอร์โมนที่สะสมทำ สิ่งสารที่หลั่งอะที่ทำให้เกิดมะเร็งน่ะเริ่มจากมะเร็งในอารมณ์ก่อนถ้ามะเร็งในอารมณ์บ่อยๆมันจะเป็นมะเร็งในร่างกายตาม ดังนั้นนะคะ ต้องให้สารเอนโดรฟินหลั่งอันนี้เขาเรียกว่าสารอะไรสักอย่างนี่แหละจำชื่อไม่ได้ละ นะคะการเพ่งโทษเกิดขึ้นตลอดเวลาเกิดขึ้นทุกวันวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเวลาคิดอะไรที่มันไม่ใช่ไม่ถูกใจเจออะไรที่ไม่ใช่ไม่ถูกใจให้หยุดตัวเองก่อนว่าหยุดอย่าเพิ่งเพ่งโทษใครให้ดูตัวเองก่อน ทันทีที่โอ้โหเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาหยุดอย่าเพิ่งเพ่งโทษใคร นะถ้าจะเพ่งโทษให้มาดูที่ตัวเองก่อน ไม่ใช่คิดลบ นะ และเพ่งโทษผู้อื่นเมื่อเหตุการณ์มันไม่สมดังใจอันนี้ก็ไม่สำเร็จอันนี้ก็ไม่ได้สมมติว่าเราจะจัดงานจัดประชุมแต่คนไม่มาก็เป็นเพราะเธอนั่นแหละทำงานน้อยเป็นเพราะเธอนั่นแหละไม่ชวนคนเป็นเพราะเธอนั่นแหละไม่ดึงคนทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไร เขาเรียกว่าเอาความผิดโยนให้ผู้อื่น นั่นคือการเพ่งโทษค่ะ เอาง่ายๆอย่านะคะเขาเรียกว่าเวลาเราจัดงานโอ้งานนี้ไม่เสร็จเป็นเพราะเธอนั่นแหละงานนี้ไม่สำเร็จเป็นเพราะเธอนั่นแหละ งานนี้ลูกค้าไม่เซ็นสัญญากับเราเป็นเพราะเธอนั่นแหละทำบทนี้ไม่ดีทำใบ quotation ไม่ดีนำเสนอไม่ดี ไม่ต้องเอาความผิดไปยกให้คนอื่นก็คือการไม่เพ่งโทษ นะคะ หมดเวลาแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่เป็นเหมือนแม่ครูและเป็นเหมือนทุกคนอยู่ทั่วไปมีการเพ่งโทษทั้งวันทั้งวัน วันนี้ไม่ต้องหยุดเพ่งโทษหรอกแต่ให้พิจารณาว่ามันเกิดขึ้นกี่ครั้งการบ้านนะ จับจิตตัวเอง วันนี้แม่ครูให้การบ้าน1ข้อ จับจิตตัวเองว่ามีการเพ่งโทษผู้อื่นกี่ครั้งนะพอถึงเย็นวันนี้ก่อนนอนจดนะคะ แล้วก็ส่งการบ้านมาที่ไลน์ส่วนตัวแม่ครู ส่วนตัวนะคะ คุยกันส่วนตัวนะคะ แม่ครูอยากคุยกับพวกเราส่วนตัว แล้วก็อยากจะเห็นผลของใจว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไง ถ้าใครไม่เกิดเลยก็บอกว่าไม่เกิดเลยนะ แต่แม่ครูว่าไม่มีอ่ะยาก แม่ก็ยังเป็นเลย <laughs> แม่เป็นบางทีก็เพ่งโทษพ่อบ่อยสุดค่ะ คนที่โดนแม่บ่อยที่สุดคือลูกกับพ่อ เพราะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา และแม่ก็จะเพ่งโทษเขาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เจ้าค่ะ เรื่องจริงเลยค่ะเนี่ย จดนะ วันนี้ทั้งวันจดเลยนะคะ ว่าเราเพ่งโทษใครไปกี่ครั้ง สาเหตุเพราะอะไรและเป็นยังไงจดเลยค่ะ แล้วให้ส่งส่วนตัวแม่ครู ใครที่มีมาส่วนตัวเราจะมีรางวัลดีๆให้นะคะ แม่ครูมีปากกาของเคลียร์นะ ปากกาโลโก้เคลียร์ห่ออย่างดีอยู่แล้ว อย่างตอนนี้นะคะ มีเยอะเลย พร้อมที่จะมอบให้เป็นของขวัญไว้จดบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง นั่นตัวช่วยเราเลยนะคะ ว้าว อยากได้ไหม อยากได้เตรียมตัวเด้อ ปากกาเคลียร์ใครเคยเห็นไหมคะ แต่ก่อนมันจะมาคู่กันกับสมุดบันทึกแต่สมุดหมดแล้ว เหลือแต่ปากกา นะท่านด็อกเตอร์บอกว่าชอบมากเลยปากกาตัวนี้เขียนดีขอนะ วันนั้นได้เขียนอยู่ที่งานปีใหม่แล้วขอเลย แต่บางทีมันก็ไม่ค่อยออกนะคะ เป็นปากกาธรรมชาตินะ ไม่ใช่พลาสติกทำจากไม้ แม่ยังมีพร้อมที่จะแจก แต่แม่อยากให้เราเอาไปจดบันทึกแล้วให้มันมีสัญลักษณ์ ให้คิดถึงว่าวันนี้เราจะเคลียร์ตัวเองยังไง เริ่มต้นจากหามันก่อน หามันให้เจอก่อน ก่อนที่จะเคลียร์มันออกได้ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด เป็นวันที่มีความสุข และเป็นวันที่ทุกอย่างชัดเจนสว่างไสวได้ปัญญา อยากได้ทำการบ้านมานะ พี่ต๋องบอกอยากได้ อยากได้ทำการบ้านมาแลกเริ่มให้ฟรีๆไม่ได้ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย